สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตามหัวข้อคลิปเลยนะคะ ปางจะมาเล่าว่าทำไมปางถึงกล้าแต่งงานมาอยู่ที่อิรักนะคะ ใครที่ติดตามปางมาตั้งแต่แรกจะรู้ว่าปางเจอกับแฟนที่ออนไลน์นะคะ และทีนี้เราก็คุยกันมาประมาณปีกว่าได้นะคะ แฟนก็เลยตกลงกับครอบครัวว่าจะมาแต่งปางให้เรียบร้อยนะคะ บ้านปางจัดเป็นผูกข้อไม้ข้อมือเล็กๆนะคะ ตามแบบบ้านๆเลยอะทุกคน และเสร็จแล้วนะคะ ปางกับสามีก็คือบินมาด้วยกันเลย แล้วก็มาจัดงานแต่งที่นี่นะคะ เดี๋ยวปางจะแปะรูปไว้ให้ค่ะทำไมถึงกล้ามาอยู่ที่อิรักหรอคะ ตอนแรกอะปางแบบไม่ได้คิดเลยนะว่าจะต้องแบบตกลงปรงใจกับคนนี้ แต่เราก็ไม่ได้คุยกันแบบเล่นๆนะทุกคน ปางคิดว่ามันไม่ต้องใช้ความกล้าอะไร แต่ว่าปางรู้สึกไว้ใจสามีล้วนๆนะทุกคน แต่ก็แอบกลัวแบบเรื่องสงครามอย่างนี้เนาะ ถ้าขึ้นชื่อว่าประเทศตะวันออกกลางก็จะมีเรื่องสงครามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ตอนที่ก่อนจะมาคือกลัวมากๆ แต่พอมาถึงแล้ว มาลองใช้ชีวิตอยู่จริงๆ คือมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะทุกคน ที่เมืองที่ปางอยู่คือมันปลอดภัยมากแบบปลอดภัยสุดๆนะคะ ตำรวจแบบทั่วเมืองเลยนะทุกคน แล้วก็ประเทศตะวันออกกลางคือส่วนมากจะเป็นประเทศมุสลิมนะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือสามีปางก็เป็นมุสลิมค่ะ ใช่แล้วนะทุกคน ปางเปลี่ยนศาสนาเป็นศาสนาอิสลามค่ะ จากพุทธเป็นอิสลาม พ่อปู่กับแม่ย่าเขาไม่ได้รังเกียจที่ปางเป็นคนต่างศาสนิกนะคะ เขาแบบถ้าปางยอมเปลี่ยนเขาก็แบบยอมรับปางอะไรประมาณเนี้ย ปางไม่แน่ใจนะว่าถ้าปางตกลงว่าปางไม่เปลี่ยนศาสนา เขาจะยังยอมให้ปางแต่งงานกับสามีไหม แต่ปางคิดว่าเขาไม่น่าจะยอมนะ เพราะว่าคนที่เป็นมุสลิมตั้งเดิมอ่ะ เขาจะไม่ยอมรับคนต่างศาสนาเด็ดขาด ยอมรับก็ต่อเมื่อเราต้องเปลี่ยนเป็นศาสนาเดียวกับเขาเท่านั้นนะคะ สำหรับปางแล้วการใช้ชีวิตมันไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมนะทุกคน เพราะว่าเราแค่มีการละหมาดเข้ามาแบบเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต แล้วก็เราต้องแบบห้ามกินของที่ฮารอมนะคะ จะต้องกินแค่ของที่มันฮาลาลเท่านั้น แล้วปางอ่ะไม่ได้ติดอะไรเลยนะทุกคน มันอยู่ที่ความสมัครใจของแต่ละบุคคลนะ ปางจะแบบไม่อยากพูดถึงคนอื่น ปางจะเอาตัวปางเพราะว่าปางเต็มใจที่จะเปลี่ยนเนาะ ส่วนเรื่องฮิญาบนะคะ สามีปางเขาไม่ได้บอกว่าเธอจะต้องสวมนะคะ แต่ว่าปางเคยลองแล้ว ปางเคยลองทำด้วยตัวเอง ปางรู้สึกว่าปางร้อนหงุดหงิด และมันแบบทำแบบหลายๆอย่างคือแบบไม่ถนัดอะทุกคนประมาณนี้นะคะ สามีปางเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เพราะว่าคนในบ้านก็ไม่มีใครสวมฮิญาบนะคะ คนที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่เขาไม่ได้สวมฮิญาบกันจะเป็นคนที่แบบว่าเขาเคร่งเท่านั้นนะคะ ถึงจะสวมเนาะ จริงๆ มันไม่มีคำว่าเคร่งกับไม่เคร่งนะ แต่มันคือความผิดนะทุกคน อันนี้คือความจริงค่ะ ผิดก็คือก็มาเรื่องของภาษานะคะ
แล้วผิด
ที่นี่คือใช้2ภาษาก็คือมีเคิร์ดโซรานีกับเคิร์ดบาดินีนะคะ ที่ปางอยู่คือใช้เคิร์ดโซรานีนะคะ ปางน่ะคือภาษานะคะมันดีขึ้นจากแย่มากๆแบบขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า สามีปางเขามีญาติเยอะ ปางต้องเจอคนเยอะแล้วคือปางต้องพูดแล้วก็สื่อสารให้ได้ แต่เขียนกับอ่านไม่ได้นะคะ ทุกคนแต่พูดได้ค่ะ พูดพอปานกลางนะคะ ยังไม่ได้แบบเชี่ยวชาญขนาดนั้นนะคะ พอพูดได้โจนีบาชีอะไรเงี้ยพอได้นะคะ พอคุยรู้เรื่องพอแบบเขาถามอะไรเราพอตอบได้นะคะ เพราะว่ามีญาติเยอะนะคะ อันนี้คือข้อดีของการมีญาติเยอะค่ะ ปางมาอยู่ที่นี่ได้2ปีกว่าแล้วนะคะ ปางจะมาเล่าว่าปางมีอะไรที่ไม่ชอบหรือเปล่า คือมีนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่มี คือหนึ่งมันเป็นแบบเราอยู่ในครอบครัวใหญ่ เราอยู่ในครอบครัวที่มีพ่อแม่สามีอยู่ด้วย มันต้องมีเรื่องที่เราไม่ชอบนะทุกคน แล้วก็ลูกเขาก็คือไปมาหาสู่บ่อยมาก และเรามีลูกเล็กนะ ตอนแรกที่ปางมาอยู่ที่ปางยังไม่มีลูกอ่ะ มันโอเคทุกอย่าง เพราะว่าเราทนได้ แต่พอเรามีลูกแล้ว มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันกระตุ้นเราให้เราทนไม่ได้นะทุกคน ปางเคยทะเลาะกับครอบครัวสามีคือทะเลาะกันแบบยกใหญ่เลยนะ แบบบ้านแตกสลายขาดเลยนะทุกคน แต่ก็ดีมาได้เพราะว่า แม่สามีแกไม่ได้แย่อะไรนะทุกคนแกดีกับปางมาก แต่บางทีเราสื่อสารกันไม่เข้าใจ แล้วเราก็แบบมาจากคนละต่างที่ต่างถิ่น และมันต่างความคิดนะคะ เราก็เลยแบบมีบางสิ่งบางอย่างที่ เราไม่เข้าใจกันนะทุกคน แกเข้าใจไปแบบนี้เราเข้าใจไปแบบนี้ก็คือทะเลาะกันนะคะ ความคิดกับความอ่านมันไม่ถึมันไม่ตรงกันอ่ะทุกคนคือมันไม่เหมือนกัน มันเลยทำให้เราแบบไม่เข้าใจกัน และมันก็เกิดการทะเลาะกัน ไม่ใช่แค่ทะเลาะกันครั้งเดียวนะทุกคนทะเลาะกันแบบหลายครั้งมาก แต่ มันอยู่ที่เราปรับจูนกันมากแค่ไหนนะคะ ถึงอยู่ด้วยกันได้ค่ะ จริงๆแล้วเราควรแยกบ้านคือดีที่สุดนะทุกคนต่อให้ครอบครัวสามีจะดีแค่ไหนก็ตามเนาะคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กด Subscribe ให้ปางนะคะ